ทำตามพระธรรมคำสอนบูชาด้วยอะไรก็สู้ปฏิบัติบูชาไม่ได้ นะ จำไว้ บูชาจะปูชนียานังเอตมังกรมุตตมัง บูชาผู้คนบูชาใครล่ะบูชาตัวเองให้ได้นะ เอาสิ มึงรู้ไหมคบบัณฑิต รู้มึงรู้ได้ไงว่าใครเป็นบัณฑิต กูจะบอกให้เคล็ดลับของการคบบัณฑิต มึงดูบัณฑิตอยู่ข้างในเนี่ยกับคนพาล มึงอย่าไปดูข้างนอกบัณฑิตเนี่ย ตอนนี้มึงเป็นบัณฑิตหรือคนพาล <laughs> บัณฑิตข้างนอกเนี่ยโอ้ยอย่าไปสนใจเลย อะ ตอนนี้มึงเป็นบัณฑิตหรือเป็นคนพาลมึงต้องรู้ไว้ อะ เนี่ยบัณฑิตอยู่ในเนี้ย เมื่อไหร่มึงเป็นอกุศลมึงก็เป็นคนพาล เมื่อไหร่ใจมึงเป็นกุศลมึงก็เป็นบัณฑิต <laughs> บัณฑิตอยู่ตรงเนี้ยนะ ดูดีๆฮะ ฮะ อย่าไปดูข้างนอกดูข้างนอกเป็นสมุทัย ดูข้างนอกไม่ใช่รู้แจ้งหรอก รู้ด้วยความสงสัย ดูข้างในเนี่ยเป็นมรรค อ่ะ